เข้าสู่เบรกที่ 2 ของ Dream Academy Talk นะคะ ซึ่งคราวนี้เราจะลงเจาะลึกยิ่งขึ้นว่าด้วยตลกคาเฟ่และน้องฝนจะเป็นคนถามค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้ที่เรื่องของคาเฟ่ที่ใกล้จะ
จ้ะครับ
ล้มแล้ว
อ่าฮะ
ฝนอยากทราบว่าในจังหวะช่วงที่มันล้มเนี่ยประสบกับอะไรบ้างแล้วกว่ามันจะพัฒนาเนี่ยเป็นยังไง
คือ แฟกต์ของมันตอนนั้นเนี่ยตลกกำลังบูมอยู่เนี่ย
อืม
ปัญหายาเสพติดมันเข้ามาเยอะ
อืม
ก็แหล่งสถานบริการก็ถูกเป็นเป้าหมายที่มอง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฉะนั้นรัฐบาลมันเป็นรัฐบาลที่ไม่แก้ไขปัญหาคือตัดปัญหาทุก
ค่ะ
อืม
มันรัฐบาลไทยเป็นอย่างเงี้ยนะชอบตัดปัญหา
อืม
ค่ะ
ผมขอพูดเลยผม
อืม
ถ้าเล่นการเมืองแล้วสนุกเลยเนี่ย ก็คือไม่แก้ปัญหาก็ตัดปัญหาใช่
ค่ะ
เออ
ไหมก็มากวนรวมกันหมดแล้วว่าเลิกอย่าไปจัดมันแต่เขาไม่รู้ว่าคนเดือดร้อนแค่ไหนจริงๆมันสามารถ
อืม อืม
ค่ะ
ที่จะแบ่งได้โซนไหนที่มันอันตรายหรือโซนนิ่งที่เคยทำนะก็ทำได้
ใช่ ค่ะ
นะครับไอ้ตรงไหนที่ไม่ได้ก็ปิดเลยกฎหมายมันมีอยู่มันควบคุมอยู่
ค่ะ
อ่า
พอคาเฟ่ตอนนั้นในปิดตีหนึ่งปั๊บทุกอย่างมันก็จบข่าวมันก็เล่นไม่ได้
อืม
ค่ะ
ตลกก็เล่นไม่ได้ทุกอย่างก็จบปั๊บอาชีพตลกมันก็แย่หมดผู้หญิง
อืม
พนักงานขายผู้หญิงไอ้พนักงานเสิร์ฟมันก็ต้องไปเป็นอะไรความรู้ไม่มีมันก็ต้องไปหากินใช่ไหมผู้ชายมัน
อืมทำอย่างอื่น
ค่ะ
ต้องไปทำอะไรเลี้ยงไม่มีมันก็ต้องกลับไปขายยาบ้านี่มันแทนที่มันจะส่งเสริมมันก็กลับทำลาย
เหมือนทำร้ายกันทางอ้อมเลย
เออ
เหมือนกันใช่ไหมนี่ก็คือการผู้บริหารที่เข้าไปทำงานและทำงานไม่คือตัดปัญหานะไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆปัญหาก็มีให้แก้ไม่ได้มี
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
ให้ตัดปัญหาฉะนั้นลักษณะนั้นก็จะเหลือตลกที่มีคุณค่าอยู่ก็คือเข้าสู่วงการทีวี
อืม
จะสังเกตดูตลกในวงการทีวีเนี่ยคนจะดู
อืม
ค่ะ
ตลกมากยิ่งขึ้นเพราะ ปี 40 แตกฟองสบู่ตอนนั้นเนี่ยคนแบงก์ early retire
เครียด
อ่า
พนักงานออกหมดทุกอย่างเครียดทุกอย่างเครียดหมดตลกก็เข้าสู่วงการทีวีมากยิ่งขึ้น
อืมค่ะ
เออ
จนใครที่มีความสามารถก็อยู่ในวงการทีวีได้จนถึงวันนี้
อืมอืม
ตั้งแต่ปี 40 จนถึงวันนี้ฉะนั้นตลกหลังจากตลกเล็กๆก็แย่ไปตายไปก็จบไปนะครับไปแยกอาชีพ
ค่ะ
อืม
อื่นไปทำงานอย่างอื่นไปครับ
แสดงว่าพี่เป็ดเห็นว่าจริงๆแล้วตลกเนี่ยมันสามารถอยู่รอดได้ในทุกลักษณะของสื่อไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นการแสดงสดเท่านั้น
ถูกต้อง ไม่จำเป็นครับ
เข้าสื่อก็ได้
ครับได้หมดจะสังเกตดูว่ารายการในทีวีเนี่ย3 5 7 9 11 ไอทีวีหรือต่างๆนานาเนี่ยทุกรายการเนี่ย
อืม
80% มีตัวตลกอยู่
ต้องมี
มีตลกทั้ง
ในนั้นหมด
ตลกค่ะ
นั้น
มีตัวตลกอยู่ทั้งนั้นเลยทั้งหมดเลย
อืม
ใช่
แล้วตัวตลกนั้นคือตลกพวกไหนคือพวกคาเฟ่ทั้งนั้นเลย
อ่าใช่
นะฮะ 80% อยู่ในนั้นหมดเลยนะครับอยู่นั้นหมดเลย
ใช่ แม้กระทั่งในภาพยนตร์เองก็มีตลกเข้าไปมีบทบาทในภาพยนตร์เยอะมาก
ใช่ครับทุกวันนี้ก็อยู่ในใช่ครับมีบัตรอยู่นั้นครับครับครับอยู่เยอะมาก
อ๋อ
อย่างนี้เรามีการปรับตัวยังไงคะจากที่เคยเล่นสดเราต้องมาทำในทีวี
อืม
ก็วันนี้ผมก็เลยต้องคิดว่าวันนี้ต้องสร้าง mood and tone ของตลกใหม่ในยุคนี้เนี่ยคนจะตอบรับก็ค่อนข้างลำบากคนจะดูแบบสุเทพหรือแบบ
อืม อืม
อ่างเถิดเทิงหรือแบบไหนเนี่ย
อ่า
คนก็จะรังเกียจมากยิ่งขึ้นผมนี่จะเป็นคนค่อนข้างที่อย่างผมเชิญยิ้มในสมัยนั้นผมกับโน้ตเนี่ยจะมองไว้เลยว่าหนึ่งไม่เอาผู้หญิงมาเล่น
อืม
อื
อืมค่ะ
นะครับไม่เอาผู้หญิงมาอำไม่ผู้หญิงก็
ม
คือผู้ชายเวลาเล่นตลกเล่นคาเฟ่เนี่ยหรือเล่นสถานบริการดึกๆเนี่ยอำผู้หญิงมันก็อำอยู่ไม่กี่ที่อะถูกไหมมันก็จะเอา
อ่า อ่า
ค่ะ
ปมด้อยผู้หญิงมาอำหรืออะไรมา
อ่า
เล่นเป็นเมียมาเล่นเป็นอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันผมบอกไม่เอาเราไม่เล่นเราไม่เล่นเลยตรงนี้สองคนปัญญาอ่อนหรือคนที่พิการเราจะไม่หยิบมาเล่นเลย
อ่าฮะ อืม อืม
อืม
หมายถึงมุกที่ว่าด้วย
มุกต่างๆว่าโดยไม่เอาเข้ามาเล่น
อ๋อ จะไม่กล่าว
ค่ะค่ะ
ไม่กล่าวถึงเขาไม่เอาเข้ามาเล่นเลย
ถึง
อ่า
เราใช้ความสามารถของเรานี้เล่นแสดง
อ่าฮะ
นะผมว่ามันสร้างภาพลักษณ์ของตลกที่ยืนอยู่ได้ฉะนั้น
ค่ะ
อ่า
อย่างคณะอื่นก็อาจจะอย่างเอาอ่างมาอ่างก็หากินได้ทุกคนก็หัวเราะอยู่แต่หัวเราะแบบไหนคนเราหัวเราะแล้วกลับไปเนี่ยเขาไปคิดแบบไหนถูกไหมเราให้เขาหัวเราะแล้วเขากลับไปคิดอย่างมีความสุขดูคณะนี้มีความสุขมากตลกมากโอ้ยเขาน่ารักกลับไปแล้วเขาไม่เครียดเขาดูสบายสบาย
อืม อืม
ค่ะ
ใช่ไหมกลับไปนี่หัวเราะจริงโอ้ยไม่น่าเอามาเลยมันมีปมด้อยมันอ่างดูแล้วมันใช่ไหม
อ
หดหูใจ
ื
มันเรียก
ม
กันอีก
มันใช่ไหมมันก็เลยผมก็
ค่ะ
อืม
เลยตอนหลังผมเลยปรับมุก โทนใหม่ตลกยุคใหม่วันนี้มันดิจิตอลแล้วมันเปลี่ยน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลุคแล้ว
อ่า
สมัยก่อนต้องเป็นสุเทพต้องเป็นอ่างต้องเป็นนี่ลุคนี้มันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
มันต้องเป็นตลก ที่สวยหล่อแล้ว
อื
อ่าฮะ
ม
ตลกมีบุคลิกแหละ
อ่าฮะ
เพราะผมเชื่อว่าตลกมาสอนกันได้ไงฮะควร
อ่า
มันต้องสอนกันได้ถ้าสอนไม่ได้เด๋อไม่สอนสายันเล่นตลก
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าค่ะ
ครูขวัญรู้ไหมว่าพี่เด๋อสอนสายันเล่นตลกยังไง อยู่บ้านพี่เด๋อบอกให้ฟังเนี่ยสายัน สายันมานี่ดีไปที่ตลาดไอ้ไหนไปที่หน้าปากซอยหน่อยนะไปซื้อน้ำให้หน่อยนะ
ค่ะ
นี่น้ำส้มนะ
ค่ะ
น้ำส้มนี่นะเป็นของปูนะ
อืม
โค้กนะเป็นของสายัน
อืม
โอเลี้ยงเป็นของเด๋อสายันก็
อืม
นี่อะไรน้ำส้มของใครของปูนี่โค้กของใครของสายันนี่
อ่า
โอเลี้ยงของใครของเด๋อจำต้องเสร็จเรียบร้อยปั๊บสายันเดินออกไปกำลังจะเดินออกไปปั๊บสายันสายัน
อ่า อ่า อืม
สายันจับสายันเห็นนิ้วกลับไปทางนี้โอ้โหงงแล้วกู
งงเลย
งงแล้วงงแล้วงงแล้วละลายแล้วงงรู้แล้วนี่คือพัฒนาการที่พี่เด๋อสอนตลกแล้วก็ถึงจะมาใช้ไปเล่นเนี่ยเล่นกับสายันสายันก็ย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำเสียงหัวเราะก็เกิดขึ้น
เออ อ่าฮะ
เพราะมันดูเป็นความน่า
ได้
อืม
รักเนาะ
ใช่ครับเนี่ยผมถึงบอกว่าเด็กในรุ่นที่ผมสอนขึ้นมาสร้างขึ้นมาเนี่ยวันนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นดิจิตอลเนี่ยต้องการสอนคือต้องการพระเอกนางเอกที่มีบุคลิกที่หน้าตาดีแล้วก็บวกพื้นฐานการแสดงทั้งหมด
อืม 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 อืม
บวกความจริงเราใส่ความจริงให้หมดเลย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราไปถึงเวลาปั๊บเราไปผสมกับสิ่งไม่คาดคิดนั่นคือเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
แสดงว่าพี่เป็ดเชื่อว่ามันจะมีขนบ ตลกไทยเดิมที่บางทีเชื่อว่าตลกควรจะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับสิ่งน่าเกลียด
ครับ
นะหรือว่าสิ่งที่ด้อยกว่า
ครับ ครับ
ความเป็นจริง
ครับ
พี่เป็ดคิดว่าในยุคปัจจุบันขนบเหล่านั้นไม่น่าจะมีความสำคัญเท่าความตลกสามารถมีอยู่ในตัวของทุกคนได้และทุกคนสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องจับอิชชูเหล่านั้น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยแต่เพียงแต่ว่าเกาะความเป็นศิลปวัฒนธรรมไทย
อ่าอ่า อ่าฮะ
วันนี้ถ้าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเด็กรุ่นเนี่ยรุ่นเป็ดกระดันที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย
อ่าอ่า
รุ่นเนี่ยนางเอกสวยๆหล่อๆเนี่ยแล้วเกิดร้องลิเกได้เพราะเกิดเล่นเพลงฉ่อยได้แบบเต็ม
อืม
ค่ะ
อืม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ใช่ไหมเราหลับตาที่เป็นโย่งพวงนงที่เล่นไอ้เนี่ยคุณพระช่วยเนี่ยลองเอาเด็ก3คนนี้ไปเล่นลองเล่นดูสิแล้วก็เกิดเล่นได้เหมือนเนี่ยผมว่าเสน่ห์ของเด็กมันมีขึ้นมาอีกถูกไหมฮะงั้นผมสร้างเด็กรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้สร้างเป็นตลกที่แบบใช้สังขาร
อืม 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 อืมอืม อ่าค่ะค่ะ
เป็นตัวนำเสนอ ผมใช้ไหวพริบปฏิภาณผมใช้หน้าตาผมใช้บุคลิกผมใช้เสื้อผ้าเป็นตัวห่อหุ้มเขาผมใช้เสียงหัวเราะเป็นตัวเกาะกำบังในเรื่องของศาสตร์ของความเป็นวัฒนธรรมไทย
ค่ะ อ่า อืม อืม ค่ะ
ของศาสตร์เด็กทุกนี้ต้องเล่นไทยได้ถ้าไม่ได้ผมไม่เอาเลยผมต้องฝึกให้เล่นไทยได้เลย
อืมอืม
นะ
ตอนนี้คำสำคัญมันอยู่ที่คำว่าการสร้างปฏิภาณ
ครับ
เนาะปฏิภาณไหวพริบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาที่เราจะด้นสดโดยเฉพาะด้นสดในตลก
ครับ
เรา มีรูปแบบหรือมีวิธีการไหมคะที่จะสร้างให้คนคนหนึ่งเกิดปฏิภาณ
ผมยกตัวอย่างอย่างผมใส่นิยามความจริงบวกสิ่งไม่คาดคิดนั่นคือภาษาตลกแฟกต์ของมันจริงๆผมเชื่อว่าตอนนี้ครูฝันก็เคยนั่งคุยแล้วหัวเราะกับเพื่อนเล่นตลกกับเพื่อน
อ่า อ่าฮะ
แต่เล่นแบบ by heart ถูกไหมเหมือนเราเล่นดนตรี by heart น้องก็เคยคุยกับเพื่อนเล่นแบบ
ใช่
by heart แต่วันนี้ผมจะใส่นิยามตลกความจริงบวกสิ่งไม่คาดคิด
ค่ะ อืม
เกิดขึ้นให้เท่ากับคือความหมายคือคำเสียงหัวเราะ
อ่าฮะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าความจริงภาษาอังกฤษเรามีกี่ตัว
อืม
ถ้าเราจะมีอยู่26ตัว A B C D E F G H I J K 26ตัว
อือฮึอือฮึ
แต่พอเราบวกเสียงหัวเราะเข้าไปบวกสิ่งไม่คาดคิด
อืม
เข้าไปเนี่ยความจริงเนี่ย
มันจะกลายเป็นตัวแบบความน่าจะเป็นที่เต็มไปหมดค่ะ
ใช่ไหม ใช่ใช่ความจริงแล้วนั้นภาษาอังกฤษจะมีดีอยู่กี่ตัว
อ่าฮะ
ความจริงมันมีดีตัวเดียว
อ่า
ถูกไหมแต่ถ้าเป็นสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นความจริงเนี่ยดีจะมีอยู่3ตัวแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วดีจะมี3ตัวแล้ว
อืม
A B C D
อืม อืม
นอกนั้นเลวหมด
เลยหมด
ถูกไหมฮะนี่คือสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นใช่ไหมบางคนก็บอกนี่ใส่เสื้อสีอะไรที่ความจริงมันคือสีขาว
อืม อืม อืม
ค่ะ
เราบอกสีน้ำตาล
อ่าฮะ
น้ำตาลอะไรน้ำตาลทรายขาวขาวไหมล่ะ
อ่า
ถูกไหมเนี่ยมันเกิดสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นมันงั้นเราสามารถ
อ่า
apply ก็ไปได้คิดไปได้คุยไปได้มองไปได้
อ่า ซึ่งไอ้น้ำตาลทรายขาวไม่คือปฏิภาณนะ
ก็คือ
จริงๆฮะ
เออ
มันลึกไปกว่าขาวถูกไหมฮะก็น้ำตาลทรายขาวถูกไหมฮะเหมือนผมสมัยก่อนผมเล่นเนี่ยว่าผมเล่นครับในคาเฟ่เนี่ย
<laughs> อ่า ใช่ ค่ะ อืม
แหมชีวิตลำบากมากพวกผมต้องมาหากินตามคาเฟ่พวกท่านมานั่งกินคาเฟ่อยู่ท่านมีความสุขมากท่านกินแป๊ะซะท่านสั่งอาหารได้108เสียเงินกันเป็น 6-7 พัน 7,000 ผมต้องมานั่งดูท่านกิน ชีวิตผมลำบากลูก3เมีย4เวลาจะกินทีเอาปลาเค็มมองข้าวต้มไปกินปลาเค็มไปห้อยไปกินปลาเค็มมองปลาเค็มลูกคนไหนมองปลาเค็มนานตบหัวทิ่มเลยมองเดี๋ยวปลาเค็มจืดอะไรเงี้ย
ห้อย อ่า
ผมก็อนาวคุยไปคุยเสร็จเนี่ยรู้ไหมท่านพวกผมเนี่ยเลิกแล้วอาหารเศษอาหารที่ท่านเหลือเนี่ยผมก็จะห่อใส่แล้วไปใส่ท้ายรถ BM ผม คุณรู้ไหมบ้านผมนี่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปเอาข้าวไปกินเนี่ยบางทีขึ้นลิฟต์จนมากบ้านผมจนเนี่ยนะครับมันเกิดสิ่งไม่คาดคิดเกิด
ไทยไทยรถเบียร์
อ่าฮะ
ขึ้นใช่ไหมมัน
คือมันพลิกจากความคาดคิดค่ะค่ะ
ต่างจากที่ความ คาดคิด เอาความเป็นจริงมาพลิกกลับ มันเป็นเสียงหัวเราะ
ซึ่งเวลาที่เราฝึกนักแสดงเราฝึกยังไงคะ
คือมันอยู่ที่ผมจัดเดินด้วยพื้นลูกไทยก่อน
อ่าค่ะ
เดินด้วยพื้นลูกไทยเด็กชุด
ค่ะ
คือให้เขาได้ไอ้พวก traditional ทั้งหลายนะคะ
นี้จะ ทั บ ใช่ครับใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าให้เราตั้งโจทย์ให้เขาไปเล่นละ
อ๋อ
ตั้งโจทย์ให้เขาไปคิดละ ตั้งโจทย์ให้เขาไปคิดละนะเมื่อก่อนเพลงอย่างเพลงแปลงเนี่ยมองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองสมัยก่อนเนี่ยมั้ย
อืม อืม
คนโบราณโบราณก็มาแต่งมองเธอยาวเธอสูงฉันจึงได้มองสิ่งไม่คาดคิด
อือฮะ
ความจริงไงมองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองเธอไม่สวยฉันจะไม่มองเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้นพอมาเป็นตลกมองเธอยาวเธอสูงฉันจึงได้มองหากเธอไม่สูงฉันจะไม่มองหากเธอต่ำเตี้ยฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หนังตาเต้น
อ่า
หน้าเธอแหลมเปียบดังอีเห็นผมเธอแข็งปังคล้ายขนเม่นกลิ่นตัวเธอเหม็นเหมือนดังผักดองเนี่ยเขามาเปลี่ยนแปลงมาปรับปรุงเนี่ย
อ่า อ่า
นี่คือของสิ่งที่ไม่คาดคิด
ค่ะ
มันมีของจริงแล้วมาสิ่งไม่คาดคิดมาบวกกันก็เป็นเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้น
อืม อืม
คนเก่าที่เขาสร้างไว้ก็สร้างไว้อย่างสวยหรูเลย
อื
ค่ะ
มอืม
สร้างไว้อย่างดีมากเลย
อืม
นะทีนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลทั้งหมดมาฝากให้ครูขวัญ
อืม ค่ะ
เผื่อจะได้เก็บไปสอนเด็กไปอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าผมนี่พยายามเรื่องนี้มามาก
อืม
ต้องการจะเกิดหลักสูตรได้ต้องการ
แล้ว
อืม
ทำไม่ได้
เวลาที่เราพยายามสร้างคนที่จะมาเป็นนักแสดงตลกนะคะ
ครับ
นอกจากโอเคแม้ว่าเราจะรู้แหละว่ากระบวนการมันคือยังไง
ครับ
มันก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในความสามารถของแต่ละบุคคล
ด้วยครับ
มันมีวิธีมองไหมคะว่าใครจะเล่นตลกได้
คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนใครมองผมว่าผมเล่นตลกได้ทุกคนก็มองว่าเล่นไม่ได้
อ่า
ไม่ได้นะ
ค่ะ
ใช่ไหม
พนักงานแบงค์
อ่า
ใช่ไหมฮะผมทำงานแบงค์ทุกคนมองแล้วแต่มันอยู่ที่เราย้ำคิดย้ำทำเราฝึกเราฝนมันหรือเปล่าเราใฝ่หาความรู้หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเราเดินเข้าไปสอบมหาลัยเราสอบได้ไหมสอบไม่ได้แต่ถ้าเราอ่านหนังสือเราสอบได้ไหมเรายังมีโอกาสสอบได้
อืม อืม
ค่ะ
เหมือนกันฉะนั้นเราต้องศึกษากับมันก่อน
อืม อืม
ถูกไหมศาสตร์ตลกเราต้องศึกษากับมันก่อนที่เราไปถึงมันถ้าเราบอกว่าศาสตร์ตลกไม่เป็นปัญหาสบายผมเล่นได้แต่ไม่รู้เรื่องไม่สนใจอะไรทั้งแล้วเล่นได้ไหมถูกไหมแต่ถ้าคนสนใจว่าจะร้องเพลงฉ่อยคุณร้องได้ไหม
อืม อืม
ทุกคนก็ต้องทำการบ้านมา
อืมอืม
เนอะมันก็สามารถทำได้สามารถฝึกได้พอฝึกครั้งที่1ไม่ได้ครั้งที่2ไม่ได้ครั้งที่3เริ่มได้ครั้งที่4ได้นิดนึงครั้งที่5ได้อีกหน่อยครั้งที่6เนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันก็จำแล้วมันก็ย้ำทิพย้ำทำแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ภาษาตลกเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่ได้มากที่สุดคืออยู่ที่จังหวะการดนตรีมันก็ควบคุมด้วยจังหวะ
อืม
ตลกก็ควบคุมด้วยจังหวะเหมือนกัน
คนที่จังหวะ ค่ะ
นะครับ
มันมีคำกล่าวที่เกี่ยวกับการแสดง คือถ้าสมมติเป็นตลกที่อยู่ในเรื่องที่มีเรื่องราวและเป็นตัวละครตัวละครหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นทฤษฎีการแสดงตะวันตกเนี่ยเราจะต้องเชื่อกับเหตุการณ์จริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ครับ
โดยไม่คาดหวังว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยตลกหรือไม่
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นตลกไทยสมมติว่าเป็นตลกที่กำลังจะขึ้นไปเล่นบนคาเฟ่ไม่ได้มีเรื่องราวนะ
ครับ
เวลาที่เราเล่นตลกออกมาเราคาดหวังไหมคะว่ามันจะตลก
ผมเคยอยู่คณะเชิญยิ้มเรื่องการโน้ตเฮ้ยวันนี้เล่นอะไร ยังนึกไม่ออก ไปคำคำมาข้างบน
ค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหไปคำคำมาข้างบนทีนี้ก็เหงื่อแตกกันหมดเลย 4-5 คนจะคำคำแบบไหนอะ
<laughs> แต่ว่าด้นกันตลอดเวลา
ไปด้นกันสุดตลอดเวลาก็ใช้ไหวพริบปฏิภาณเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างผมก็เคยจำเนี่ย
อ่า
เราก็หยิบบางทีหยิบมาเนี่ยกระดาษเนี่ยแผ่นเนี่ยเราก็หาวิธีการเล่นหนึ่งก็ไปดูคนดูก่อน
อ่า
ต้องหาทางเล่นกับคนดูก่อน
อ่า
เล่นกับคนดูเสร็จเรียบร้อยเนี่ยบางทีเรามีแค่กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยแล้วเราเล่นกับคนดูเล่นกับคนดูเสร็จได้จังหวะหยิบคนดูขึ้นมาเล่นกับเรา สมมติเราจะเป็นนักมายากล
อ่า
ขวัญดูในนี้มีอะไรไหม
อ่า อ่าไม่มีอ่ะ
มีไหม มีไหมน้องไม่มี
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีพับไปครับ มีไหมพับมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มี มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ มีไหมไม่มีพับ
ไม่มี
เปิดดูดิ
อ่ะ อ่ะ
เปิดดู
อ่ะ
มีอะไรไหม มีอะไรไหม
ไม่มี
แล้วผมบอกก็ยังว่ามีอะไร
เออ
แน่สิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นถูกไหมเนี่ยเราหยิบมันอยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ที่ไหวพริบปฏิภาณที่เราจะเล่นเราจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงเราจะหยิบมายังไง
อืม อืม ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เมื่อฝึกบ่อยๆและคุ้นชินกับวิธีการ
ถูกต้องถูกต้องรู
อืมอืม้
ชินกับคำว่าสิ่งที่ไม่คาดคิด
ค่ะค่ะ
ถ้าเรามีแฟกต์มันอยู่แล้วเนี่ยพอเราไปบวกสิ่งไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้หมดเลยพี่ขวัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถจะ apply มาได้หมดเลยทุกอย่างเลยได้หมดเลย
อ่า ในขณะเดียวกันตอนที่เรากำลังเล่นอย่างที่เมื่อกี้พี่เป็ดกำลังจะพูดประโยคสุดท้ายว่าแล้วใครบอกว่ามันจะมีอะไรก็ไม่ได้ต้องการว่าอันนี้จะเป็นลายที่เป็นลายฮุกเพื่อที่จะให้ตลก
ใช่ ใช่
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิด
คิดแต่ว่าจะบอกลายนี้ออกมา
จะบอกลายนี้ใช่คนคือจะสนใจตรงอะไรที่เราพับเข้าไป่
ใช ใช
พับทุกค่นเป้าทุกสายตาลงมาตรงนี้หมดละใช่ไหมแล้วก็มันเกิดระเบิดบึ้มขึ้นมา
อ่ะ เพราะฉะนั้น twist ไอ้ความไม่คาดคิดก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่เห็นตรงนั้นแต่เป็นสิ่งที่เราออกมาอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันเป็นใช่ถูกต้องมันเป็น double มันเป็น double มันเป็น double ตรงนั้น
โอเคค่ะเริ่มได้ความรู้มากขึ้นสำหรับการแสดงตลกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอเบรกที่3ที่ยิ่งสนุกยิ่งขึ้นค่ะ